โหแดงกล่ำเอาเข็มเหลืองป่ะพี่
อืม ไม่เอา ไม่อะไรหรอกแป๊บเดียวละ
มีทางน้ำ
มีน้ำด้วย
อยู่ทางน้ำยังไม่โดดมานะพี่ พี่ระเบิดเหรอ
อืม มันปักยา
มันอยู่ในน้ำเลย
อืม ตายไหม
ไม่รู้ตายป่ะพี่ ผมระเบิดเช็ค
อือฮึ ตายแล้วล่ะ
นิ่งไปแล้วตายแล้ว
ไม่มีเดินเลย
ผมไปกระสอบทราย
อืม
เผื่อมีตัวลงมา มีพี่กระสอบทราย
ใช่ไหม กำลังไปทางตาม แล้วเราอยู่ไหนนะ ออกไปยัง
ผมอยู่ซอกผมอยู่ซอก
เราเปิดไฟ
แพ็คใช่ใช่แพ็คแม็กแป๊บนึง สองตัวพี่สองตัว ขอเวลาแป๊บนึง
อือฮึ มันไม่ออก
มาจะออกฝั่งผมพี่ระวังนะ
กูจะใช้ท่าไทยยิงมึง
แพ็คแม็กอีกรอบ
แฮกเลย ยิงทะลุเลย ไอ้บ้า
ไม่ตาย
ตายแล้วตัวหนึ่งไม่ตายเหรอไม่ตายไม่เป็นไร
ตายตัวนึงแล้วพี่ ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยเต็มหัวเลยนะ แดงเดี๋ยวโดนมึงตายแล้ว
อืมตายหมดเนาะ
หมด
โอเค
ไอ้เหี้ย
ผมไปสับไฟแป๊บนึง
มีใครวิ่ง
ผมวิ่ง แม่งวิ่งเป็นหนูเลย
กูพยายามจะยิงใช้สไนยิงมันเต็มหัวเลยเฮียนึกว่าตาย อุ้ยติดอะไรวะ
เด็กติดยา เดี๋ยวก็รู้เรื่องหรอก <laughs> รอบนี้เขาเช็คเว้ย
ระเบิดมันเยอะไอ้เหี้ยเอาไว้จากนั้นอะ ไม่เช็คไม่ได้หรอก เป็นแสนเลยนะ
เฮ้ยพี่หืม
<laughs>
เคลียร์ ผมไป loot safe ก่อนแล้วกัน
อือหือ เนี่ยกูไปให้มันรูดข้างล่าง
<laughs>
ตรงไหนวะจิ๊บไอ้ ที่มันยืนได้เอาไฟอันนี้เหรอ กระโดดยังไงวะ
เห็นพี่เบย์บอกว่าไฟอันนั้นแหละ แต่ขึ้นยังไงไม่รู้
ฮะมันขึ้นไปยืนกันเหรอ
ใช่ขึ้นไปดักได้
กูจะกระโดดเลี้ยวยังไงวะเนี่ย
กูอ่ะจิ๊บก็ยังงงอยู่ว่ามันขึ้นไปได้ยังไงวะ แมงมันเด็กหวงของเหรอ
อืมขี้งกมาก
ส่งของอะ โอ้ยติดไฟ ไอ้แบ็คไอ้เหี้ยโอ้ยติดผักโอ้ย
จะตายให้ได้
ลูกแดงมาเลยมา
อุ้ยข้างหน้ามีอีกตี้พี่
ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย ผ่าขาก่อนวิ่งไม่ออก
มันเข้าหมาไปแล้วนะ
มี
สองตัวสองตัว
มีอีกตัว มีอีกตัวหนึ่งอยู่ทางพยาบาล
โอเค
ดีนะเขาพุ่มทันเมื่อกี้
มันอยู่หลังเพจแผ่นเพจ
ขากำลังขาดเลย
ข้างบน
อ๋อฮะ
ตาย เหลือตัวหนึ่ง กูไม่วิ่งอีกแล้วไอ้เหี้ย ใครวิ่งอ่ะ
ผม
มันตายบนข้างบนนะระวัง
อืม
ไม่ตกข้างล่างวะ กูไปด้วย ไม่เอาละ เหมือนเห็นอยู่ห้องข้างล่างวะ ไม่เข้าตรงไหน
ชั้นสองโดดเข้ามา
โดดลงแล้วนะ
โดดลงแล้ว ขอทายาแป๊บนึง
ไม่รู้มันออกหนีออกไปยังนะตัว หัวเขียว
อืมเดี๋ยวขึ้นไปเช็คข้างบน
เดี๋ยวซ้อนให้ดีกว่าป่ะ
กำลังขึ้นบันได
อือฮึ
ตายพี่ตาย
เออ
โหหล่อเท่รีดัสมาเลยเหรอหนู
หุยโอ้โห พนม
มันใส่ชุดคิลล่านะพี่
อืม
อันอย่างหล่อ
เฮ้ย
ใส่พิวกิมนะพี่
อืม ใส่หมวกขาวนะ ตกใจเลยไอ้เหี้ยอยู่ในห้องน้ำตัวนึง
อะ สแคปเหรอ
คน
คนเหรอ <laughs>
ไอ้เหี้ยกูจะเข้ามาบอกไอ้สัส
<laughs> ผมก็กำลังจะหาที่หมกอยู่เหมือนกันพี่ มีเสียงลูกยาหลังตึกพี่
ครับ ตายตัวหนึ่งตายคน
ตายปะ เอ น่าจะมาจากโบกี้อะตัวนี้
อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน อยากได้ของเขาซะหมดเลยกูว่าตอนเนี้ย พี่วิ่งไปดูข้างหลังก่อนเด้อ
อ๋อรอในม้าขาว
แม่งเห็นกี่ตัวไอตัวที่ตามมาตอนแรก
ไม่เห็นพี่แต่ได้ยินเสียงปืนเดียว น่าจะตัวนี้แหละพี่
SVD ใครวิ่งอ่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
นี่แหละ85 80 75ประมาณเนี้ยหรืออาจจะผิดหมดเลยก็ได้
ตัวนี้มันเหลือ62.8
อาจจะเต็ม70 75เลยมันจะประมาณเนี้ย Defender Defender 70
โอเคครับยังเล่นได้เยอะมั้ง
โยนกระเป๋าไว้ข้างล่าง
โยนด้วยพี่
ระวังติดนะมึง <laughs> ใครโยนวะโยนแล้วไม่ติดอีอ่ะ
โดดลงไปดิ
ติดชั้นสองตัวหนักไม่ลงนะพี่
ปิ้
ตัวหนักตกเลยอะ
ว
อืม
แล้วก็มีสแคปอยู่ข้างล่างเก็บกระเป๋าแล้วก็วิ่งไปแล้ว
<laughs> ตก
คุยกระเป๋าแม่
ไม่ให้กูหรอก
<laughs> ไม่ทัน
คุยได้แบบมัน
เฮ้ยเล่น
มีคนพี่มีคน
เอ้ยพี่เวมาเหรอ
อยู่
เฮ้ย
มีคนเหยียบเหล็กพี่
เออได้ยิน
โอ้ my god my god
โดนดักแน่นอนโดนดักแน่นอน
ไม่ก็ไม่ก็ไม่ก็โอ้ my god
เปิดประตูซิ
ดับฝันวันใหม่
ไปงี้ตรงประตูปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมอยู่ซ้ายพี่ผมจะไปเปิดประตูอะ
อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่เล็กให้โอ้ถ้างั้นละปะเดี๋ยวไปแช็คโดนหัวกูนะกูยิงให้ไปดิ
<laughs>
โอเคตรงกูเลยเนี่ยซึ่ง
อ่ะเอาให้หมดเอาให้หมดอย่าให้เหลือ
แมลงเยอะ อ่ะ
จิ๊บเล่นไปเนี่ย
มันเล็งมันเล็งรอประตูแล้วพี่เลเซอร์ทะลุมา
ไม่ฉันไม่ได้เล่น
เออ
หนีแล้ว
ตายแบงค์
อุ้ยเฮีย
สวย
เกือบโดนไอ้สัตว์
เกือบ <laughs>
โอ้ยเฮียนิดเดียวเอง
มันเอานิ้วมันเอานิ้วเกี่ยวตูดมึงแล้วไอ้เหี้ย
ใช่เหรอพี่เบย์ <laughs> ผมนี่วิ่งแทบไม่ทันนะเมื่อกี้
ไอ้เฮียกระสุนเฉียวหัว
แล้วมึงสึกอยู่กลางประตูเลย
มันไม่มีที่วิ่งหลบไงพี่มันต้องหลบกระสอบก่อน
ไม่ถ้าเมื่อกี้มึงหมอบนะไอ้แบงค์สวยเลยอ่ะ
<laughs>
เหรอ
เออ
ได้ยินเสียงเดียวไม่รู้มีอีกเปล่า
แม่งหมุนผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะเมื่อกี้
เออดิ
นี่มันมือสไนพระนครนะจ๊ะ
โคตรดุเลยอะจ้าตัวอะไรอะตะแคปเหรอ
ระวังหันออก น่าจะคนกิกี้
โอ้ยเด็กเปรต
เนี่ย อุ้ยก็
เฮ้ยก็ไม่กี้นะ
เฮ้ยสครับนี่ว่าออกโอนเลเวล2เนี่ยนะ
เออ
ไม่เอาอะไรมาเนี่ย
ไม่เอาของอุ้ยของไฟอินเลดนี่พี่
เออว่ะไฟเลยหมดเลยอ๋อในตัวอะไรเดินข้างล่างกันเลย
อืม คอยเลยหมดเลย
ไฟอินเลดหมดเลยด้วย ทั้งตัว
เลือกไปน้องแบงค์คนละบอกเลือกไปกูรู้มึงเลือกกันไหนเอาไปล่างก็ได้ไป
โอเคครับ
<laughs>
ใช่แล้วรู้ได้ไง
มันแพงไง
เอกูมี quest reserve ป่ะวะ อ่ะมึงยังไม่ฆ่าอีกเหรอ
<laughs> แยกเลยแยกเลย
ไอสัตว์มึงให้กูก่อนเถอะโอ้โห
ได้ได้พี่เวพี่เว
โห
2-1แต่ว่าระเบิด RGB 5 3
ลูก ลูกละ9,000
มีใคร เพ่งวิ่งเกินป่าวะ
ไอ้เชี่ยกูห้าพี่
ว้าว
ลูกน้องกู5นับเหลือด้วย
ว้าว
ไม่พี่เป็นกาดแต่ตัวนี้เป็น raider อันนี้เป็น raider มันไม่ใช่คูห้า
ตายแล้วบ้างกูนะตายแล้วบ้าง
ตายตายตายพี่โอตายตาย
กูดีก่อนอุ้ยอุ้ยช่วยกูด้วย ไอ้สัตว์ตายแล้ว มันมากับลูกน้องมันตัวนึงมากับเลขา ตอนนี้เหลือเลขาไปแล้ว อุ้ยเดินเหรอ
ใช่
แต่กูห้าน่าจะตายแล้ว
โอ้ยนั่นไงเลขามันนะ
เลขา ตายไหม
เลขามันตายละ ตายตายตาย
เออ
แต่เหลืออีก อุ้ยยิงไรเดอร์ตายไปสามแล้วพี่
เออตายไปตัวอุ้ยมากระสุนมาไกล อุ้ยตกใจโยนกระเป๋าก่อนละ ว้าว
หาก่อนนะ
เห็นพี่บอกรีบเก็บรีบไปนี่ผมรู้แล้วลืมของลืมของน้องแล้ว
<laughs> เฮ้ยใครจะไปลืมวะ
ไม่ขวาขวา
มีคนมาเว้ย
ไอรางรถไฟตรงกลางเนี่ยผมอยู่ด้านขวา
ตัวเฮี้ยนี่ไปเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่ไปรถไฟ
ตัวหนักตัวหนัก
อืม เล่นไว้สแคป
ตั้ม ตั้ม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 
โอเค
ตั้ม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 
<laughs>
ใครวะ
พี่ไปโบกี้รถไฟตรงกลาง
เนี่ยกูอยู่แถวกลางเนี่ยแถวกลาง
อ่ะ ไม่รถไฟตรงกลางเนี่ยแหละรถไฟตรงกลางเนี่ยไปทางหลังพี่ อยู่ด้านขวาของรถไฟตรงกลาง
มึ งบอกซ้ายขวาดีกว่า
ว่าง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 
หันหลัง
ว้าว
ตาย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 
ของเหลือเต็มเลย ไม่มีคนเลยไอ้เหี้ย
พี่เบ
<laughs> ใครอะ
<laughs> ขบพี่ผมบ้านพี่บี
ขบคอเลยไหมพี่เบย์ขนาดเนี้ย
ไม่ขมน่าจะแสบคอ
ขึ้นจมูกอ่ะ
<laughs>
ขึ้นจมูกเลย
เอาวะเอาวะ
เฮ้ยมันยิงกันอยู่
แล้วมันยิงกันอยู่
ไปเสือก
ไปไปเร็วแจมแจมแจมคน
อุ้ยปืนรูดนะน่ากลัว
เนี่ยไกลๆดิ เข้าห้องช่างนะ
หลายตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันน่าจะตาย
อุ้ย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 
ตายกูก็จะตาย
ถอยมาพี่โอล็อกให้อยู่
กูก็จะตาย กูจะตายแล้ว
เดี๋ยวดูหลังให้
หลายตัวเหรอ
น่าจะมีมากกว่าหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่เข้าห้องน้ำ
ปวดฉี่เหรอพี่โอ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ใช่
หลังมาหลังมา
ตายไหม
ตัวเหี้ยนั่นน่ะ
อุ้ยผมลดกระเทียมตายมันจะไม่ตายมันเจ็บหนัก
เทียม
เจ็บหนัก damage เท่าไหร่บอกมา
ยาไม่มาด้วย
เดี๋ยวดูก่อน
สาม
ตรงฝั่งตรงข้ามเลยใช่ปะ
ไอตัว ไอตัวเดิมทางที่เรามาไอตัวที่ยิง
ใช่ใช่
ตัวที่ยิงเราตั้งแต่แรกอะ
เรานั่นแหละ
อ้าวทำไมผมขึ้น Q in action อ่ะ
พี่เบระวัง
เอ้ยกูยิงมัน
ดักเลยดักเลย
ไม่ใช่แต่
ผมยิงตายมันตายมันตาย
อ่ะแล้วมึงตายไหมเนี่ย
ตายแบงก์ก็ตาย
ตายเหมือนกันพี่
แลกกัน
เพจเหรอ
เจ็ดเจ็ด
เนตเทรดกัน
แบงก์โดนกระเทียม
อ๋อ
จะได้ก็ยิงได้แล้ว
พี่เบ ปิดประตูไว้เลยก็ได้พี่ฝั่งเนี้ย
พี่ปิดฝั่งตู้ไฟไปแล้ว
ไม่ปิดฝั่งข้างหลังพี่
เจ็บมันเจ็บหนักรู้ไหม damage เท่าไหร่
ฝั่งน้ำ
สามเหรอ
35
เข้าหัว
เฮ้ยเข้าหัวดิ
ยิง13นัดโดน1
เดี๋ยวเจอ damage พี่เบย์ซะก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ
เจ็บหนักลองแล้วลองแล้วด้วย
<laughs> damage 3
ใช่ <laughs> ไอ้อุ๋ยบอกจะวิ่งไปพอบอก damage สามหยุดเลย
จอดพุ่มเลยอะ
โออยู่ในห้องน้ำอย่าออกมานะ
อ่า
สองตัว
เดี๋ยวพี่เบย์เขาจะเข้ามาหา
อุ๋ยอยู่ไหนอะ
ข้างหลังพี่
โอเคมันน่าจะอยู่ตรงประตูใหญ่แล้วตรงตู้ไฟอะ พี่จะเปิดประตูหลังไว้ได้ป่าวะไว้หนี
โอ้ยเชี่ยเชี่ยอูตาย
ทำไมอะ
มันยิง มันเหมือนมันเห็นนะแม่งยิงทะลุหมดเลยอะ
ยิงจากไหนวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ข้างหน้าตู้ไฟพี่
เอาละ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ผมอยู่ข้างๆพี่
ออฟฟิศละหนึ่งนะ ในออฟฟิศยังวิ่งอยู่นะเมื่อกี้
ล็อกไว้หน่อยพันแผล
โอ้ยบีพีด้วยลูกเจ็บ
โอมาเหรอ
โอ้โดดโอ้พี่โอ้ตรงนี้
อ๋อโอเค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 
เกาะสี่โดนบีพี3นัด
ออฟ
มันเจ็บเปล่าเว้ย
ออฟฟิศใช่ไหม
ในออฟฟิศพี่ได้ยินตอนอุ๋ยโดนยิงมันมีวิ่งในออฟฟิศอยู่
จะเข้าเหรอเข้าใช่ไหม
เออเข้ามาละ ไล่ปิดประตูก่อน
คุณอุ๋ยใต้เหรอ
ได้
ฮ่าฮ่าฮ่าสมหน้า
ไรอ่ะ
ฮ่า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 
ถือเป็นค่าทำนมจิบบี้
ใช่ ค่าทำนมของเรา
<laughs> เฮ้ยฟ้าร้องคึมคึม
เดี๋ยวกูเข้าประตูนู้น ไปออกมันออกไปแล้ว หนี ไปอ้อมแน่เลย มันขึ้นทาง
มันไม่ได้มีเสียงกระจกใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่มีมันขึ้นทาง slope แน่เลยอะ
อืม
เหยียบเหล็กขอบประตูไปแล้วก็ขึ้นทาง slope ไปไหนได้วะหรือว่าขึ้นบันได
เนี่ยมันอ้อมมาฝั่งนี้นะ มันก็มาตรงนี้ไม่ได้หรอก ร้อยแม่งยิงอีกแล้ว
ระวังระวังทางดีทู
อือฮึ ขอก่อนนะใครวะเนี่ย อุ๋ยเหรอ
ใช่พี่เกาะไอทีทีอ่ะ ทีวีอ่ะ
ไม่ใช่
โอ
ไปพี่ แคปเพย์เปล่าวะ
โอ้โหเกิดอัดหลังกูนี่นะ
<laughs>
หวยเหอะเล่นเลย
พี่ไฟทั้งไฟ
ฮะ
ที่เปิดไฟ
พี่เปิดไฟนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวรอมันพีคมา
เดี๋ยวพี่เล่นข้างใน
รอพีคมาก่อน สับปืนอยู่เมื่อกี้ พี่เบย์ไปแล้วเหรอ
พี่เออพี่ยิง
แม่งเนี่ยโดนกูปะเนี่ย
อืมจะไปก่อนนะลงไปเอาข้าวก่อน
โอ ยันไว้นะอย่า
มันมีอีกที่ตรง กระสอบทรายนะ
ตึงไว้ตึงไว้
แม่งเอ้ย
ประมาณสองตัว
ใช่ เยี่ยม
โอ้
ฮะ
หรือเราจะเล่นทางเดียวไปเลย เฮ้ยมันโดนมันโดน มันโดนระเบิด
เหรอ
เออ ไม่รู้ตายเปล่าอ่ะ
โอเคกูเสร็จแล้วมันตายอีกตัวพี่ เหลืออีกตัวนึงข้างในออฟฟิศอะ
พี่ เออพี่เคลียร์ก่อนพี่อยู่นะพี่
รอพี่รอก่อน
โอเค
อ่ะพี่
อะไรอ่ะ
เกาะ
โอ้โห
ยังเต็มอยู่เลยยังใช้ได้อยู่เลย
มีกระเป๋าใส่ไหมเนี่ย ผมไม่มีกระเป๋าใส่
อ้าวกูยิงตายตรงไหนเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ระเบิด เดี๋ยวพี่เอาเกาะตัวเองไป ดำก่อนดำเหนือได้มั้ยวะ
ออฟฟิศตรงกระโดดเลย ต้องใส่ครับ ไอ้เหี้ยมีคนนอนตายอยู่พี่
ใช่มันเพิ่งเมื่อกี้เลยนะ
ไอ้สัส
เราเปิดไฟปุ๊บมันไอ้นั่นเลย
เออ
เอากูฆ่าใครไปวะ
F1
อ๋อไอ้ตัวนี้